بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับฮิดายะห์ทางธรรมได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้มีอีมานมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่าน <coughs> พี่น้องที่รักครับบางครั้งก็จะมีคำพูดว่าการที่เราพบกับบาลามันคือความรักของอัลลอฮ์ ที่ ให้กับเราหรือว่ามีบ่าวคนหนึ่งได้รับบาลาภัยพิบัตินะครับ นั่นคือความรักของอัลลอฮ์คำพูดอย่างนี้จริงหรือไม่จริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก มาดูคำเฉลยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูด จากหะดีษที่รายงานจากอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่า มันอิซาอารอดัลลอฮุบิอับดิฮิลค็อยรอ เมื่ออัลลอฮ์ต้องการให้บ่าวคนหนึ่งคนใดพบกับความดีนะครับ เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาต้องการให้บ่าวคนหนึ่งคนใดพบกับความดี ฟังให้ดีนะครับ คืออัลลอฮ์รักที่จะให้เกิดความดีกับบ่าว เป็นไงครับอัจญะละละฮุลอุกูบะฟิดดุนยาอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะรีบลงโทษเขา นะครับในดุนยาหมายความว่าถ้าเขาไปทำบาปทำกรรมอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับ อัลลอฮ์ก็เลยรีบเคลียร์เดี๋ยวประสบอุบัติเหตุตรงนั้นโดนบาลาตรงนี้โดนบาลาตรงนู้นตรงนี้หลาย หลายอย่าง บางครั้งคนเราก็อาจจะบอกว่าโอ้ยอัลลอฮ์ไม่ชอบนะอัลลอฮ์เลยลงบาลาจริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะแต่ การลงบาลาของอัลลอฮ์คือเป็นความรักของอัลลอฮ์ต่อบ่าวคนนั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าการลงโทษในดุนยาเนี่ย จะอย่างไรก็ตามมันเบากว่าโลกหน้าอาคิเราะห์เด็ดขาด การลงโทษในดุนยานี่คงยังไม่มีใครเอาไฟมาเผาเรานะครับ แต่ ถ้าไปในโลกหน้าอาคิเราะห์นะครับการลงโทษความร้อนของ โลกหน้าอาคิเราะห์คือโลกนรกเนี่ยมันร้อนกว่าดุนยาถึง70เท่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นคนที่ทำบาปนะครับอัลลอฮ์ลงโทษเท่ากับเป็นการปลดบาปให้กับเรา นะและอัลลอฮ์รักเรา ประการที่สองให้เรานั้นหยุดทำบาปเราก็จะ คิดแล้วว่าเอ๊ะเราไปทำบาปอะไรทำผิดอะไรอ๋อมีบาป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราก็จะหยุดแล้วก็ทำอะไร หนึ่งประการต่อมาหยุดนะครับประการที่สามเราก็จะตอบัตตัว อย่าอัลลอฮ์ฉันผิดไปแล้วต่อไปฉันจะไม่ทำเพราะฉะนั้นการที่อัลลอฮ์ลงโทษเราเนี่ยนะครับบาลากับเราเนี่ยเท่ากับรักเรา นะครับ หนึ่งปลดบาปให้กับเราสองให้เราหยุดทำความชั่วสามให้เราทำการ ตอบัตตัวสำนึกผิด แต่ถ้าไม่ลงสิเราก็จะเพลิดเพลินนะเอามาดูการอธิบายของท่านรอซูลอีกท่อนหนึ่งของหะดีษนะครับ ท่านรอซูลบอกว่าวะอิซาอารอดะบิอับดิฮิชัรเมื่ออัลลอฮ์ต้องการที่จะให้ เกิดความไม่ดีกับบ่าวคนหนึ่งคือไม่ชอบบ่าวคนนั้นเกลียด อัมสกะอันฮุบิซัมบีอัลลอฮ์ก็จะยังไม่ยอมลงโทษเขาด้วยกับบาปของเขาคือไม่ลงบาลาในดุนยา พอไม่ลงแล้วเป็นไงเขาก็จะหลงระเริงกับการทำบาปอย่างมหาศาลนะครับ ค้ามาก็แล้วนะครับค้ามาก็ยังรวยเหมือนเดิมไม่เห็นถูกตำรวจจับไม่เป็นไรนะเขาก็จะหลงระเริงเรื่อยไป จนกระทั่งตายอัลลอฮ์ก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นฮัตตายูฟีฮิเยามันกิยามะ อัลลอฮ์ตะอาลาก็จะลงโทษเขาแบบ สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือเต็มเปี่ยม นะครับ นี่คือการที่อัลลอฮ์ไม่รัก เช่นอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราเนี่ยเป็นคนค้ายาม้ายาบ้าทำผิด อัลลอฮ์ก็ไม่ยอมลงโทษเราเนี่ยในดุนยาแสดงว่าอัลลอฮ์เกลียดเรา เพราะอะไรครับมันเป็นริสกีบาปนะมันเป็นริสกีบาปที่เราต้องใช้จ่ายกับมัน แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอตายไปในการลงโทษ ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ดุเดือดยาวนาน ครับพี่น้องที่รักบาลาที่เกิดกับเรา บางครั้งก็เป็นความรัก นะครับหรือว่ามันเป็นความรักของอัลลอฮ์ต่อเราอยู่แล้วนะครับ หนึ่งทำให้เรา เป็นไงครับปลดบาปเราสองหยุดทำบาปสามเตาบัตแต่ถ้าไม่ลงโทษนี่สิ มันเป็นความ น่ากลัวมากนะครับไม่ลงโทษไม่ลงบาลากับเราในดุนยาเนี่ยเราจะหลงระเริง พอหลงระเริงเราก็ไม่หยุดทำบาปนะครับเราก็ไม่เตาบัตตัว แล้วก็ที่สามวันกิยามะห์เนี่ยเราจะถูกลงโทษอย่างต่อเนื่องยาวนานและก็โหดร้าย ครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์